ฟังลูกฟัง อตีตังนานะวัคเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะยะทะตีตัมไปหินันตังอัปปันตันจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปปังตังวิทามนุษย์พลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหลันตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกลัตโตติสันโตอาจิกเตมุนี